นี่ก็เป็นความคืบหน้าของวันนี้นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เราก็กำลังเริ่มตีวงแล้วนะครับ อาจจะตีวงตรงนี้ช้าไปหน่อย อาจจะขุดเพิ่ม เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาเชื่อมกับสไลเดอร์ตรงนี้ <coughs> ส่วนต้นที่เราคิดว่าเป็นต้นหอมนี่ ถ้าทางเป็นผักชีฝรั่งนะครับ หรือผักชีใบเลื่อย ถั่วตรงนี้ยังไม่งอกนะครับรอต่อไป เราก็ถมตรงนี้ขึ้นมาพอสมควรเลยทีเดียว แต่ยังต้องถมกันอีกเยอะนะครับ กะจะให้ขึ้นจากนี้อีกสักห้าสิบเซนนะฮะ จะทำได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <coughs> ถั่วเราก็ ฝักเพียบ นี่ปลูกแบบไม่ได้คิดอะไรนะครับ และนี่ก็สมาชิกใหม่เรานะครับ ต้นมะขาม ปลูกให้มันติดกับกองหมักนะครับ เผื่อจะเกิดประโยชน์ วันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ